แบบนี้แถมให้ฟรีไปเลยแบบนี้ สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวนัทจะพาไปดูชุดแต่งของ ปาเจโร่สปอร์ต นะครับ ใครที่ออกรถ ปาเจโร่สปอร์ต กับทางศูนย์โชว์รูมของ Mitsubishi Able นวนครเนี่ยเขามีแถมชุดแต่งแบบนี้ให้ด้วย เดี๋ยวจะพาไปดูเลยว่าความสวยงามของชุดแต่งนี้สวยงามแค่ไหนมีอะไรบ้าง เดี๋ยวตามนัดมาดูกันเลยครับ
Like me, it drifts away.
เรามาเริ่มจากด้านล่างกันก่อนนะครับ ด้านล่างตรงนี้เนี่ยเขาได้ทำการติดสเกิร์ตชิ้นนี้เข้าไปเป็นสเกิร์ตของทาง SPORTRIDER นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะมีไฟ LED แบบนี้ให้ด้วย เป็นไฟที่จะติดเวลาที่เราเปิดไฟ Daytime Running Light นะครับ เพิ่มความสวยงามขณะขับขี่ และที่สำคัญครับ สเกิร์ตตัวนี้เนี่ยตัดขาวสลับดำแบบนี้ สวยงามสปอร์ตทำให้ด้านหน้าดูใหญ่ แล้วก็ดูบึกบึนมากขึ้นด้วยครับ ลองดูความสวยงามของสเกิร์ตคันนี้ดูครับ
We are the lucky ones. Swallow your choice, it's done.
คราวนี้มาดูสเกิร์ตทางด้านหลังกันบ้างครับ สเกิร์ตคันนี้เนี่ยจะมีเขาเรียกว่าเป็นท่อออกมาเป็น4ท่อแบบนี้ แต่ว่าไม่ใช่ท่อจริงๆนะครับ เป็นท่อเพื่อความสวยงามของสเกิร์ตชิ้นหลังแบบนี้ มีเส้นสายที่เป็นตัดแดงสลับดำแล้วก็จะมีเป็นสีเงินโครเมียมตรงนี้ใส่เข้าไปทำให้ดูสวยดูดีรับกับสีขาวของตัวรถได้ดีนะครับ เข้าชุดเซตกับข้างหน้าเลย ตัวสเกิร์ตตัวนี้เป็นรุ่นที่ 3 แล้วนะครับ มีสเกิร์ตให้เลือกหลายแบบหลายสไตล์ อันนี้เป็นแบบที่ 3 ใครชอบแบบนี้ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับว่าสนใจเดี๋ยวเราจะให้เจ้าหน้าที่ทักไปนะครับ ถ้าสนใจอยากจะได้ หรือถ้าใครที่ออกรถกับทาง Mitsubishi Able นวนครเนี่ยก็จะได้แบบนี้ไปฟรีๆเลยนะครับ ลองดูความสวยงามทางด้านหลังกันบ้างครับ
Out. Put your feet down.
เป็นไงบ้างครับสำหรับชุดแต่ง Rider Sport แบบนี้แถมให้ฟรีไปเลยแบบนี้ติดเข้ากับ Pajero Sport รุ่น Elite Edition แบบนี้ดูเข้ากันดูเท่มากเลยนะครับ ชอบกันหรือเปล่าครับ ถ้าชอบกันก็ช่วยคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับว่าชอบแบบนี้ หรือถ้าใครเนี่ยต้องการที่จะให้รีวิวสเกิร์ตชุดแต่งของรุ่นไหนอีกเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยสำหรับวันนี้นัดลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Until you break my thought.
Till you break my thought.
These sticks and stones will break.
They will break, they will break, they will break. Oh, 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 yeah, yeah. No, no.